งามยามดีบริษัท M4 Entertainment ได้จัดพิธีบวงสรวงซีรีส์ Beyond the Star เส้นทางรักพิชิตดวงดาว นำทีมโดยผู้จัดคุณเติร์กคหบดีและคุณมิ้นท์วรันรักษ์พร้อมด้วยเหล่านักแสดงลุยกฤตวัฒน์แบงค์ชาญวุฒิวิลลี่อาราวิล โฟกัสปุญญวี เบียรพีวิทย์ กันสุวิจักร เต้ณัฐพัฒน์บิ๊กบอสวรพล ศิลปินวงแฮชแท็กและนักแสดงร่วมอีกมากมายค่ะณศาลพระพิฆเนศลานห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์โดยภายในพิธีบวงสรวงมีทั้งแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานมากมาย อาทิคุณผ่านศึกธงรบ ผู้อำนวยการ iQIYI ประจำประเทศไทย และเหล่าพันธมิตรพร้อมด้วยสื่อมวลชนหลายสำนัก ได้เข้าร่วมในพิธีบวงสรวงซีรีส์ Beyond the Star เส้นทางรักพิชิตดวงดาว ผลงานการกำกับโดย นนทพัฒน์พันเลิศ และคหบดีกันจารึกค่ะ งานนี้ก็มีแฟนคลับแต่ละด้อมมารอให้กำลังใจนักแสดงในซีรีส์เรื่องนี้กันอย่างคับคั่งค่ะ ซึ่งแฟนคลับแต่ละคนก็เตรียมพร้อมที่จะรอรับชมซีรีส์ Beyond the Star เส้นทางรักพิชิตดวงดาว ที่กำลังจะออกอากาศในวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายนนี้ ทางช่อง 34 อมรินทร์ทีวี นอกจากนี้ยังสามารถดูออนไลน์เวอร์ชัน uncut บนแอปพลิเคชัน iQIYI และเว็บไซต์ www.iq.com ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
อีกรอบแล้วกันนะฮะเติร์กคบดีกันจารึกครับเป็นผู้จัดซีรีส์เรื่อง Beyond the Star ครับก็ Beyond the Star เนี่ยเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่มีความฝันเข้าร่วมโปรเจกต์ Beyond the Star เนี่ยเพราะต้องการจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงและเป็นซูเปอร์สตาร์แต่ทว่าระหว่างทางก่อนที่เขาจะก้าวไปเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยมันมีทั้งเรื่องความรักความผูกพัน ความผิดหวังการกลั่นแกล้งกันเกิดขึ้น ที่สำคัญเนี่ยนอกเหนือจากโปรเจกต์ Beyond the Star แล้วเนี่ยเขายังมีคู่แข่งอีกบริษัทคือ M Change Entertainment ซึ่งจะมาฟาดฟันกันว่าใครกันแน่ที่จะได้ก้าวเข้าไปสู่การเป็นซูเปอร์สตาร์ เรานำเสนอความรักเนี่ยในรูปแบบที่หลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นความรักกันเองที่ในค่าย ความรักนอกค่าย ซึ่งเราจะมีความรักหลากหลาย mood ในการนำเสนอฮะ
คุณป๊อปปี้ครับกลับมาร่วมโปรเจกต์กับทาง
ครับ
M-Flow โปรเจกต์นี้เป็นไงฮะ
เป็นเกียรติอีกครั้งครับ ต้องบอกว่าจริงๆ
ไป
แล้วครั้งที่แล้วอ่ะต้องบอกว่าที่เราทำงานกับทาง M-Flow Entertainment เนาะถือว่าเป็นหนึ่งในผู้จัดที่มี ศักยภาพแล้วก็มีกำลังแบบความมุ่งมั่นในการผลิตสูงมากนะครับผมจากโปรเจกต์ไอหลงไหนคราวที่แล้ว ผมรู้สึกว่าหลายๆคนน่ะพิสูจน์ทราบถึงฝีมือแล้วก็ศักยภาพของผู้จัดท่านนี้เนาะแล้วก็ครั้งนี้เราเห็นการมาอีกครั้งที่ถือว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยซ้ำไปกับกองทัพนักแสดงที่เรียกว่าคับคั่งแล้วก็เนื้อเรื่องที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เหมือนแบบฟาดฟันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวงการบันเทิงด้วยเพราะฉะนั้นเราก็คาดหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้สปอตไลท์แล้วก็ได้ผู้ชมทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเช่นเคยครับผม
อ่ะพี่เต๋อเรื่องนี้มันแตกต่างจากซีรีส์วายเรื่องอื่นๆก่อนหน้าที่เราทำมาไหมฮะ
ครับ คือต้องบอกก่อนว่าซีรีส์วายเนี่ยคือธีมจากหลาย ๆ เรื่องที่อิงจากของ M-Flow แล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น romantic comedy
ครับ
ถูกไหมครับ แต่ว่าเรื่องเนี้ยเราเป็น rom-com ก็จริงแต่มันบวกดราม่าแต่ที่สำคัญคือธีมของเรื่องเนี่ยมันเป็นธีมไอดอล
อืม
นะครับซึ่งนำเสนอในเรื่องชีวิตของเด็ก train นะครับคือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามาถึงปุ๊บคุณจะต้องคาดหวังเลยว่า โอ้ยเรื่องเป็นไอดอลทุกคนมาถึงต้องเต้นเก่งร้องเก่งไม่ใช่
อ่าฮะ
เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยสนุกแล้วก็ได้ดูการพัฒนาการของน้องๆนักแสดงในแต่ละตอน ซึ่งพัฒนาตามตอนจริง ๆ ครับ
อืม
ก็อันเนี้ยผมคิดว่าเป็นธีมที่ผู้คนน่าจะสนใจครับผม
อ่าเห็นมีการร่วมมือกับพี่มิ้นยังไงบ้างฮะใน โปรเจกต์นี้
จริงๆแล้วในเรื่องเราคือคู่แข่งกันนะคะ
เออ
เออ
ในชีวิตจริงด้วยหรือเปล่า
ไอ
เป็นไงบ้างพี่มิ้นแบบว่า
ก็ สนุกค่ะคือตอนเรื่องเนี้ยนะคะมินก็ได้มาเล่นด้วยเนาะเป็นคุณอารยาค่ะก็ได้เห็นพัฒนาการของน้องๆอย่างจริงค่ะแล้วก็เหมือนแบบต้องแบบว่าน้องๆเนี่ยพยายามกันด้วยเนาะเพราะอย่างบางคนเนี่ยแบบเต้นไม่ได้ก็มีเนาะแล้วแบบเห็นน้องๆแบบพัฒนาขึ้นมาก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็น้องๆทุกคนทุ่มเทให้กับเรื่องนี้มากค่ะ
อ่าอ๋อ อืม อ่าอันนี้เราก็เข้าไปสอนเองกับมือเลยไหมครับพี่
มีดูบ้างนิดหน่อยอะแต่ว่ามีทีม
เออ เห็นว่ามีฟอร์มวงบอยแบนด์ขึ้นมาด้วยใช่ไหมฮะเออ
สอน ใช่ค่ะใช่ก็คืออยู่ในเรื่องนี้ด้วยค่ะน้องๆแฮชแท็กก็เล่นด้วย
เดี๋ยวให้
ในเรื่องก็ character ต้องบอกเลยว่า เหมือนตัวเราในชีวิตจริงเลยก็คือเป็นสายมูครับผมก็คือชอบเกี่ยวด้านความเชื่อครับแล้วก็
อ่า ฮะ
เกี่ยวกับดวงเนี่ยเน้นมูเป็นหลักเลยครับผมก็ทำให้ ขัดกับนโมที่ว่าเขาว่าชอบมาทางสายเป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ได้ แต่เราเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้
อ่า
มีความขัดแย้งกัน คราวนี้ก็ตีกันใหญ่เลยครับ ต้องรอดูครับผมก็เรื่องนี้ก็
เออ
มี หลากหลายอารมณ์มากครับทั้งดราม่า
อ่าฮะ
comedy แอคชั่นก็มีนะฮะต้องรอดูบอกเลยว่าฟาดฟันกันดุเดือดมากครับผม
วันนี้คู่เราไปไหน
วันนี้คู่ผมติดบินครับ
<laughs> เออ
บินไปไกลเลยฮะ <laughs> ไป go inter ครับวันนี้
เอออยากเขาเล่นเป็นอะไรบ้างเราแนะนำ
คู่ผมนะครับผมชื่อแบงค์นะครับผมเล่นเป็นนโมครับก็เป็นเพื่อนสนิทกับเก่งก้าเนี่ยแหละครับผมเรียนมาด้วยกันแล้วก็เข้ามาฝึกในที่
ฮะ
บริษัทเนี่ยครับผม
ฮะ
แล้วก็ เขาเนี่ยก็อยากเป็นไอดอลแล้วเราก็มาทำตามความฝันกับเขาอะครับผมแล้วก็มีความผูกพันกันมาเรื่อยๆต้องดูว่าไปถึงขั้นไหน
เออ
ต้องรอดูครับผมฝากด้วยครับ
เซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม
อ่าอ่ามีคนอื่นเป็นไงครับ
วิลลี่โฟกัสอยู่ไหนครับโอ้ อุ๊ย เดี๋ยวไล่ทีละคู่นะจ๊ะอ่ะเชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับผมวิลลี่นะครับรับบทเป็นคีตะครับ
สวัสดีครับผมโฟกัสครับรับบทเป็นนาทีครับ
ครับผมก็ เรื่องของคู่เราก็จะเป็นคู่ที่ แอบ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 คบกัน
อ่า ใช่ครับ
ครับผมเฮ้ยไม่ได้บอกเลย spoil ปะเนี่ย ไม่ spoil ใช่ป่ะ
ไม่หรอก
เรื่องราวของเด็กฝึกนะครับที่มีการมีความสัมพันธ์ที่มี ความแอบกันนิดนึงอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็ อยู่พูดบ้างดิ
ไอ้ก็ด้วยความที่บอกว่าเราเป็นเด็กฝึกเนาะเราอยู่ในใต้กฎใต้ระเบียบอะไรเงี้ยแต่ว่า มันห้ามใจไม่อยู่ไง
เราชีวิตจริงห้ามใจอยู่ไหมครับ
เฮ้ย ชงกันอย่างนี้เลย
ขอโทษที่ไม่บอกก่อน <laughs> ก็จริงๆแล้วเดี๋ยวขอนอกจากอยากจะขายพวกเรานะครับ แต่ว่าสำหรับพวกเราเนี่ยอยากให้ติดตามในซีรีส์เพราะรับรองว่าน่าดูแน่ๆอยากให้ติดตามจริงๆแต่ว่าก่อนอื่นก็อยากจะขอขายหลายๆคนด้วยเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับ Beyond the Star เนี่ยไม่ได้มีแค่เราสองคนนะครับก็มีนักแสดงเนี่ยขนกองทัพมาเรียกว่ามีให้ทุกคนเนี่ยได้ช้อปปิ้งผู้ชายและผู้หญิงที่ชอบ ขอให้เรียกอย่างนี้เลย สามารถเลือกสรรได้เลย เพราะว่านักแสดงแน่นจริง ๆ แล้วก็ทุกคนก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากๆนะครับก็ยังไงก็อยากจะฝากทั้งผมแล้วก็โฟกัสนะครับแล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยครับ
ครับผมเบียร์นะครับรพีวิทย์เสงี่ยมวงศ์ครับในเรื่องรับบทเป็นภูผาครับ
ครับสวัสดีครับกันนะครับ ชื่อสุวิจักรคุณทองเสวัสดิ์ครับรับบทเป็นต้นน้ำครับในเรื่อง
ครับผมก็คู่ของเราจะเป็น กลัว spoil <laughs> เป็นความรักที่เกิดจากการดูแลแล้วกันครับ จริง ๆ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ดูแลกันจนผูกพันกันมาเรื่อยๆ take care กันมาเรื่อยจนเกิดเป็นความรักครับ ใช่
พี่
ใช่ไหม
จะคอยดูแลต้นน้ำตลอดเวลาครับเพราะว่าต้นน้ำเป็นเด็ก ตัวผมเป็นเด็กน้อยที่เข้ามาหลังที่สุดครับผมก็เลยทำให้ค่อนข้าง pressure มากๆครับก็เลยแบบมีคนมาให้กำลังใจก็เลยทำให้เกิดเป็นความสัมพันธ์ของเราสองคน
คือจริงๆ รูปแบบของซีรีส์มันแทบจะเอามาจากในชีวิตจริงเวลาที่เราจะก้าวไปเป็นนักแสดงหรือก้าวไปเป็น เด็กฝึก train เลยอะครับใช่ก็เลยค่อนข้างที่จะยากสำหรับพวกเรานิดนึงเป็นบทที่ท้าทายครับแล้วก็แต่ดีได้พี่ๆทุกๆคนครับเพื่อนๆทุกๆคนช่วยกันก็อยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับบิ๊กบอสวรพลนะครับรับบทเป็นมังกรครับผม
สวัสดีครับผมเต้ณัฐพัฒน์มีสุขครับรับบทเป็นมาวินครับ ครับผมในส่วนของคู่เราเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนซีเป็นเพื่อนรักกันครับตัวมาวินเนี่ยก็เป็นเด็กที่มีความฝันอยากจะเป็นไอดอลครับแต่ว่า ทางบ้านเนี่ยฐานะไม่ค่อยดีครับก็เลยแบบอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นถ้าเกิดทำความฝันสำเร็จเนี่ยก็ ทางบ้านก็จะดีขึ้นไปด้วยครับ
ก็จะมีรายได้ช่วยครอบครัว
ใช่ก็จะมีรายได้ช่วยครอบครัวครับ
มังกรก็
มังกรครับ
บ้านก็ค่อนข้างมีมากกว่ามาวินเยอะเลยฮะ แต่ก็เป็นคนเจ้าอารมณ์แบบเจ้าอารมณ์มาก
อารมณ์ร้ายมากครับบอกเลยคนเนี้ย
เอ้ spoil ดิ ก็ต้องรอติดตามนะ
โอเค โอเคครับ
พี่ครับความพิเศษของไอชีอีเป็น
จริงจริงๆอยากให้ผู้จัด spoil ไว้ได้เลยเพราะว่าตั้งแต่ EP
โอ้ spoil เลย
เราจะเห็นตั้งแต่น้ำจิ้มที่ uncut แล้วก็แบบเนื้อหาอื่นๆอีกมากมายที่ uncut นะครับผมเพราะฉะนั้นก็อยากให้ติดตามได้แน่นอนครับผมทาง
ครับ ครับ
อืม
iQIYI ผู้จัดมีอะไรเสริมไหม
ครับในส่วน uncut นะครับก็ถ้าเกิดตอนนี้ถ้าเกิดใครเข้าไปดู trailer นะครับเราก็จะมีน้ำจิ้มให้ดูแล้วว่าความดูเดือดเผ็ดมันของ
ฮะ
NC เนี่ยหรือว่าฉากที่หลายๆคนรอคอยเนี่ยเราก็มีแอบใส่เข้าไปแล้วนะครับอย่าง
เออ
EP 1เนี่ยบอกเลยว่า moment เยอะ เราจะแชร์ moment ของแต่ละคู่ที่สำคัญคือนอกเหนือจาก moment เนี่ยดูไว้ดีๆนะครับ Opening Credit กับ End Credit เราจะมีฉากพิเศษที่เราแอบสอดแทรกเอาไว้
อ่า
นะครับใครที่ติดตามเรื่อง Beyond the Star แล้วอยากเห็นความรักความดูเดือด ความแซ่บเนี่ยสามารถดูได้ตั้งแต่ EP 1 เลยครับ
อืมโอเคให้ฝากหน่อยครับร่วมงานกับทางอมรินทร์ทีวีด้วยฮะ
ครับผมก็จริงๆเป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับทางอมรินทร์ทีวีนะครับต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับผมเพราะว่าตอนนี้
ครับผม ฮะ
สถานะของเราก็คือเราเป็นผู้จัดอิสระ
ครับ
เรายินดีและเราพร้อมที่จะ ร่วมงานนะครับกับอีกหลายๆช่องอมรินทร์ก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่เรารู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทางอมรินทร์ด้วยนะครับก็เป็นโปรเจกต์แรกที่ได้ร่วมงานกับทางอมรินทร์ครับ
ฮะ ครับอ่ะ
ส่วนทางไอฉีอีเนี่ยก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ตลอดเลยนะครับเพ
กันต่อไปครับ
ราะว่า ค่อนข้างมีความสุขนะฮะกับการทำงานกับทางไอฉีอีในเรื่องของการที่เรา
ฮะ
ช่วยเหลือกัน support นะฮะอย่างคุณป๊อปปี้
ครับ
เช่นกันครับ
เองก็ มีอะไรก็แนะนำมีอะไรเราก็พูดคุยกันเพื่อจะให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุดครับ
ฮะ อืมสุดท้ายให้ฝากแฟนๆติดตามซีรีส์ของเราหน่อย
ครับผมก็เรื่องนี้นะครับมีความรักหลากหลายรูปแบบนะครับมีเรื่องของการร้องเพลง การเต้น OST เองเนี่ยเราก็ได้โปรดิวเซอร์จากทางเกาหลีมานะครับผมก็อยากจะขอฝากเรื่อง Beyond the Star นะครับ วันที่ 11 เดือน 11 นะครับ ทางอมรินทร์ทีวี 34 นะครับ และรับชมออนไลน์เวอร์ชัน uncut ทางแอป iQIYI และ iq.com ที่เดียวเท่านั้น ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอับคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บขอบคุณครับฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ฝากด้วยครับ